จิตใจสูงแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาทำมาถือศีลบ้างปฏิบัติกันบ้าง บางคนมีศรัทธามากก็เรียนรู้แล้วรักษาจิตรักษาใจตัวเองเป็นแล้วก็ไปภาวนาต่อเป็นฆราวาสก็ภาวนาได้ คำว่าภาวนาก็เป็นลักษณะว่าทำให้จิตนี้มีสติขึ้นมีสมาธิมีปัญญามากขึ้น ทีนี้เราเป็นนักบวชเราคิดว่าเราไม่ทุกข์เหรอ โอ้มันสารพัดทุกข์แต่เราไม่ค่อยได้ดูมัน ไม่ค่อยได้พิจารณาไม่ค่อยได้ภาวนา เพราะฉะนั้นการมาภาวนาอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้รู้จิตรู้ใจตนเองนะ ให้รู้ธาตุขันธ์ รู้ความเป็นธาตุเป็นขันธ์ทั้งห้าของเรารู้จักชีวิตนั่นแหละพูดให้สั้นๆเนี่ยก็รู้จักชีวิตตามความเป็นจริง เมื่อเรารู้จักชีวิตเป็นจริงตามความเป็นจริงรู้อะไรก็ไม่สู้รู้ธรรมะหรอกนะ เห็นอะไรก็ไม่เท่าเห็นธรรมะหรอกได้ยินได้ฟังอะไรก็ไม่เท่าธรรมะหรอก เพราะมันเห็นแล้วมันไม่สร้างความทุกข์ขึ้นมาใหม่ ฟังแล้วมันไม่สร้างความทุกข์ขึ้นมาอีกกลับได้หลักในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็มีอยู่เท่านี้ถ้าเรารู้จักธาตุรู้จักขันธ์รู้จักกายรู้จักจิตตามความเป็นจริง หมดแล้วเรื่องทุกข์เรื่องยาก งานหลักของพวกนักบวชทั้งหลายของคนที่เข้ามาคือการภาวนาเพื่อละทุกข์ เพื่อให้รู้จักทุกข์เพื่อปล่อยวางทุกข์นั้นออกไป ทีนี้ในขณะเดียวกันไอ้ทุกข์เนี่ยมันคืออะไรทุกข์ก็คือความพอใจนะความพอใจมันจะเป็นทุกข์ตรงไหน ความพอใจความชอบใจของเราเราความต้องการของเรา มันจะเป็นทุกข์ตรงไหน ถ้าเราไม่มาดูเราไม่รู้หรอกว่ามันก็ทุกข์เหมือนกันที่บอกว่ามันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง ความพอใจไม่เที่ยง บังคับความพอใจนั้นไว้ไม่ได้ ความพอใจนั้นเป็นทุกข์มันเปลี่ยนแปลงมันมีเหตุปัจจัยทำให้มันเปลี่ยนเหตุอื่นมากระทบปุ๊บมันก็เปลี่ยนละ พอใจมันก็ไม่พอใจแล้วเพราะมันเปลี่ยนแปลงเหตุภายนอกภายในมันเปลี่ยนหมดเลย ใจเราเปลี่ยนข้างนอกมันก็เปลี่ยนด้วยนะ ไอ้ข้างนอกเปลี่ยนใจเราก็เปลี่ยนไปด้วยมันจึงไม่แน่นอนไม่มีอัตตาตัวตนไปให้เราจะไปยึดเอาไว้อย่างนั้น เมื่อเห็นนี่แหละไอ้ความพอใจความชอบใจของเรา มันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน อะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงมันทุกข์หมด และอะไรไม่เปลี่ยนบ้างความคิดเราเปลี่ยนไหม ความคิดความรู้สึกเราเปลี่ยนหรือเปล่ามันเปลี่ยนตลอดเวลาแต่เราไม่ได้มาดูมัน เวลามันเกาะกับความทุกข์เนี่ยมันทุกข์มันเกาะนานมากเพราะเราลองคิดว่ามันนานมันมีสันตติ มันต่อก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 ันมันมีความเป็นอัตตาตัวตนเพราะสติปัญญาเราไม่พอไม่รู้จัก วิธีของจิตไม่รู้จักวิธีของใจเราไม่รู้จักวิธีความคิดของเรา ทุกอย่างมันอยู่ที่แค่คิดนี่แหละ มันอยู่แค่คิดจริงๆนะ ถ้ามารู้จักความคิดเนี่ยมันโลกทั้งโลกเลยมันจะจบหมดเลย เราจะเรียนรู้เรื่องชีวิตนี้จบลงด้วยดีเลย เพราะฉะนั้นให้เราเรียนรู้เถอะเรียนรู้เรื่องธาตุธาตุก็คือกายทั้งสี่เนี่ยเป็นธาตุ มีอะไรนะดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุมันเป็นธาตุ ธาตุแปลว่าอะไรธาตุแปลว่าทัตตะมาจากศัพท์กันหนึ่งว่ามันตั้งอยู่มันทรงอยู่ มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้เนี่ยอย่างโลกใบนี้มันมีอยู่ก็มีธาตุ ทั้งจักรวาลนี่เป็นธาตุหมดเลย หรือจักรวาลไหนๆก็เป็นธาตุ กายเรานี่มีดินมีน้ำมีไฟมีลมเป็นของที่มีอยู่ในโลกนี้หมดทั้งหมดเลย แต่จิตวิญญาณกรรมนี่เป็นตัวดึงดูดเหนี่ยวนำเอาให้มันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตนมาทั้งกรรมดีกรรมชั่วของพวกเรา ดึงมาให้เรามีหน้าตาอย่างนี้มีบุคลิกอย่างนี้มี ฐานะชีวิตความเป็นอยู่มีการศึกษามีความสำเร็จล้มเหลวความสมหวังผิดหวังอะไรที่แตกต่างกันไปหมดเลย แม้กระทั่งความเจ็บความป่วยมันแตกต่างกันไปหมด ผิวพรรณวรรณะสูงต่ำดำขาว ตลอดจนถึงว่าเวลาตายเวลาเจ็บก็ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไปหมดทุกอย่าง แต่ในความแตกต่างนั้นก็คือมันมีอันหนึ่งที่มันส่งไว้อยู่ ก็คือดินก็คือดินน้ำก็คือน้ำไฟก็คือไฟลมก็คือลมเราไปกักไปกันมันไว้ไม่ได้นี่มันส่งของมันไว้อย่างนี้ อุณหภูมิในกายเราเนี่ยเป็นธาตุไฟ ลมในท้องลมในไส้ลมหายใจลมในช่องว่างต่างๆเป็นอากาศธาตุทำให้กายนี้เคลื่อนไหวได้ ไหวได้ธาตุลมธาตุลมกับธาตุน้ำ น้ำก็คือมีน้ำทุกชนิดที่อยู่ในตัวเรา 70% ดินมีอยู่ 30% ธาตุไฟเนี่ยมันวัดกันปริมาณกันไม่ได้ อุณหภูมิน่ะได้มันวัดกันเป็นว่าความร้อนร้อนขนาดไหน35องศา อย่างนี้พอวัดได้โดยเฉลี่ยมันวัดได้อย่างนั้น และทุกอย่างมันอยู่ในโลกนี้หมดนะที่ไหนก็มีที่ไหนก็มีนะในคนในสัตว์ในต้นไม้ในพืชในอะไรทุกอย่าง แม้กระทั่งในอากาศมันเป็นสสารเล็กที่สุดมันก็ยังประชุมกันด้วยธาตุทั้งสี่อยู่ อีกอันหนึ่งคือวิญญาณธาตุวิญญาณนี่มันแปลว่าธาตุที่ส่งไว้แล้วมองไม่เห็นนะสัมผัสไม่ได้มันเป็นธาตุแต่มันมีของมันอยู่มันทรงของมันอยู่อย่างนั้นแหละ วิญญาณธาตุคือความรู้ของพวกเรา ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ต้องรู้ต้องละเอียดเรากับมันจริงๆเรื่องกายกับเรื่องใจของเราต้องตรัสรู้จริงๆถ้าพวกเรารู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเรียกว่าตรัสรู้นะ เรียกว่ารู้ธรรมเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนะ เห็นกายตามความเป็นจริงเห็นกายเป็นธาตุเป็นขันธ์อย่างที่เราว่าเนี่ยมันมีธรรมชาติของมันมันกองอยู่ มันสักแต่ว่าเท่านั้นเอง มันเป็นของอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ของที่เราจะหวงจะแหนจะเกาะจะยึดจะเกี่ยวอะไรกับมันได้ ไม่ใช่ของจะบังคับเอาได้ ถ้ามันบังคับเอาได้ใครอยากจะตายใครอยากจะแก่ไม่มีใครอยากเป็นหรอก มันบังคับเอาเองไม่ได้หรอกอะไรอะไรในชีวิตเราเนี่ย control ไม่ได้สักอย่างนะ ใช่ไหมแม้กระทั่งเรื่องรักแม้กระทั่งเรื่องอะไรทุกอย่างในโลก control ไม่ได้สักอย่าง นี่มันธรรมชาติของโลกเป็นของมันอย่างนี้ ทีนี้ธรรมชาติของจิตเราก็เหมือนกันธรรมชาติของใจเรามัน control ได้ที่ไหน ที่เรามาทำอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมา control จิตใจเรานะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาบังคับมาขู่มาเข็นมาเคี่ยวมากล้ำมาไม่ใช่นะแต่เรามาเพื่อศึกษา เพื่อให้รู้จักมัน ไม่ใช่เราจะมาบังคับใจนะแต่เราจะมารู้จักกับใจ วิธีการที่เราภาวนาอยู่นี่เป็นการทำให้มันรู้จักทำไมเรามันทุกข์มากทุกข์ไหมทำไมชีวิตมันวุ่นวี่วุ่นวายมันอะไรมั่งเรามองแต่ชีวิตเราเองซะจน ไม่มองออกไปข้างนอกมั่งไม่มองออกไปโลกข้างนอกว่ามันเป็นยังไง แล้วบางทีคือมองเข้ามาข้างในถ้าให้มันอันเดียวให้มันแจ่มแจ้งซะก่อนนะแล้วค่อยมองไปข้างนอกโลกทั้งโลกก็เป็นของมันอย่างนี้ มันเป็นของมันอย่างนี้จิตก็เป็นอย่างนี้ใจของทุกคนก็เป็นอย่างนี้ใจมันก็เปลี่ยน สุขทุกข์ดีใจเสียใจเดี๋ยวคิดอย่างโน้นเดี๋ยวคิดอย่างนี้ เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจรู้สึกแล้วมันคืออะไรแน่นี่ ทำไมเราให้มันชักใหญ่เราทำไมเราให้มันจัดการกับพวกเราถ้าจน เจียนตายจนทุกข์จนลำบากลำบนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราปลุกสติที่มีอยู่ภายในจิตของเรา อันเป็นธรรมอันเอกเป็นธรรมอันเดียวที่พระเจ้าทรงตรัสนี่คือสตินะไม่ใช่อย่างอื่น มีสตินะถึงจะมีสมาธิเราก็เลยมาฝึกสติกันทุกวันทุกวันเป็นงานหลักของเรา ที่เราต้องภาวนาเนี่ยเพราะเรามีเวลาเรามาอยู่ด้วยกัน สิ่งแวดล้อมอะไรอะไรมันให้มันเหมาะมันสมบูรณ์เวลาความตั้งใจของเรา อาหารอากาศสถานที่บุคคลธรรมะมันพร้อมที่จะให้พวกเราสบาย พร้อมที่จะให้พวกเราสงบเพราะนั้นพวกเราภาวนาให้ดีๆตั้งดูตัวเองดีๆที่ต้องให้ภาวนาเพราะใจเรามันไหวเร็วไหวง่าย ไม่ค่อยมีสมาธิไม่ค่อยเกิดสติ เราก็เลยเอาสติเนี่ยมันดึงมันขวา หนอ ซ้ายหนอดึง มันเพื่อให้จิตนี้มันเป็นกุศลแบบที่อาจารย์พูดเมื่อคืนว่า พวกเราทุกคนเนี่ยนะเราไม่รู้หรอกว่า เราทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรกันมาบ้างทำเหตุแห่งความสำเร็จล้มเหลวอะไรกันมาบ้าง ทุกวันเราก็ต้องชดใช้กันมันทุกวันทุกวันทุกวันต้องพอใจกับบ้างไม่พอใจบ้าง กระทบสิ่งที่พอใจไม่พอใจบ้างอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีทั้งชาติจนสิ้นชีวิตนะ ดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเนี้ยกรรมดีก็มีผลดีทำให้มัน ได้รับความสบายอกสบายใจไป กรรมไม่ดีมันก็ทำให้มันเกิดความเดือดร้อนเกิดความทุกข์ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาไม่มีใครดีที่สุดชั่วที่สุดแล้ว ทีนี้พอเรามาดูไปดูมาอ๋อพอสติมันมารู้จากธรรมชาติธรรมดาอย่างนี้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ ต้องทิ้งมันนะ ไอ้นี่มันเป็นเหตุแห่งความสุข ประกอบกันไว้เพราะมันยังอยู่ในโลกนี้สร้างเหตุแห่งความสุขไว้ดีกว่า ถ้ามันถึงเวลาเมื่อวานอาจารย์บอกว่าถ้ามันถึงเวลานะ ถ้ามันถึงเวลาเนี่ยอะไรอะไรก็กั้นไว้ไม่ได้หรอกทั้งดีทั้งชั่วนะ ไม่ใช่ไม่ว่ามันถึงเวลาเจ็บถึงเวลาหายถึงเวลาตายถึงเวลาไม่ตาย ถึงเวลาสำเร็จถึงเวลาล้มเหลวถึงเวลามีความสุขความทุกข์ไม่มีใครไปทำไม่รู้มันเลย หน้าที่ของเราก็คือต้องทำให้จิตนี้มันดีไว้ตลอดต้องประกอบกรรมดี และมีสติมีปัญญาตัวนี้แหละมันจะดึงดูดเหนี่ยวนำตัวนี้เราไม่รู้ว่ามันจะให้เมื่อไหร่ แต่ถ้าใครมีความสงบมากนะในภพนี้ชาตินี้ จนสามารถข่มความทุกข์ นี่เรียกว่าสมถะมันมีสมาธิจนข่มความทุกข์ได้แล้ว จิตมันเป็นสุขแล้วที่นี่โอ้โหมันดึงดูดเหนี่ยวนำเลย มีพลังมหาศาลมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเรามหาศาลนะ อบรมดีๆนะจิตเราเนี่ยถ้าเรารู้ใจเราเองเราจะรู้ใจคนอื่นนะ ภาวนาดีๆขวาน้อยซ้ายหน่อยเวลาเราท่องเหมือนกันเวลาสวดเหมือนกันให้รู้จักกับจิตคอยเฝ้าดูจิตนั้น จิตที่มันแวบไปแวบมามันคิดอย่างโน้นมันปรุงแต่งอย่างนี้ดูมันดูให้รู้ให้แจ้งตรงนั้นแล้วอย่าไปเป็นเจ้าของมันเท่านั้น แล้วนี่มันใจเราเนี่ยโอ้โหมันสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้มากไว้หมายในโลกเนี่ย มันผูกมัด เกี่ยวพันเกี่ยวข้องอะไรเยอะแยะป่านนั้นเรายังไม่เห็นมันเลยนะ ถ้าคนเห็นจิตในจิตเห็นใจในใจจะไม่ประมาทนะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนถ้ามันปฏิบัติได้ส่วนปฏิบัติถูกส่วนจนเป็นอัตโนมัติของมันแล้ว ไม่มีหรอกไอ้คำว่าเกลียดว่าค้านไม่มีหรอก อยู่คนเดียวก็ทำอยู่หลายคนก็ทำ ยังไงมันก็ปฏิบัติยังไงก็ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่คอยเฝ้าดูจิตดูใจตัวเอง ไว้ตลอดเวลานั่นคือการปฏิบัตินะ แต่ที่เรามาทำอย่างนี้มาทำรวมๆกันเนี่ยเพื่อให้มันเกิดกำลังใจกันอย่างหนึ่งเพื่อเราเองก็ได้แนวทางอย่างหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นกิจวัตรให้มันเกื้อกูลแก่โลกที่จริงแล้วทุกคนต่างคนต่างต้องทำทั้งนั้นแหละ นี่คืองานหลักของพวกเราของนักบวชทั้งหมดนะ นี่คือการสร้างบุญสร้างบารมีคือการทำวาสนาให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นค่อยๆค่อยๆฝึกค่อยๆฝนค่อยๆฝึกปลูกความศรัทธานี่ไหมปลูกความเชื่อมั่น ว่าทุกนี้มันมีทางออกทุกนี้มันมีทางจบทางสิ้น ชีวิตเรามีโอกาสที่จะดีมีโอกาสที่จะอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงถ้าเราฝึกอยู่ไม่หยุดนะ ค่อยทำนะพวกเราวางสติให้ดีแล้วถ้าเรารู้ใจเราเราจะรู้ใจคนอื่นนะ จะเข้าใจคนอื่นหลักคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยจะดี อย่างหลวงปู่โตเราท่านฝึกของท่านนะหลวงปู่ มีครั้งหนึ่งนกมันคุยกัน นกมันคุยกันว่าเฮ้ยวันนี้เราจะไปหากินที่ไหนกันอีกานะอีกามันชวนกัน อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าไปวัดมหาธาตุดีกว่าไหม อีกตัวหนึ่งก็บอกว่านี่ไปนี่ไปวัดโพดีกว่า ไปวัดโพดีกว่าเถียงกันอยู่สองตัวคุยกัน หลวงปู่โตท่านกำหนดจิตฝึกจิตมานานนะท่านก็รู้แม้กระทั่งภาษาสัตว์เนี่ย บรรลุปฏิสัมภิทาสี่แตกฉานในภาษาสัตว์โลกทั้งโลกนะ ไม่ต้องนับเป็นมนุษย์นี่หรอก ถ้าเราดูจิตดูใจเราเองโจนเข้าใจจิตเราจิตเขามันไม่แตกต่างกันนะ ดูกายดูใจตนเองจนรู้จนแจ้งมันก็จะสัมผัสได้จิตก็จะสัมผัสได้ ถึงความคิดความรู้สึกคนอื่น เห็นหมูเห็นหมาที่เราเลี้ยงมาเห็นแมวเห็นหมาที่เราเลี้ยงมามันสัมผัสจิตนะ มันรู้นะใครรักมันไม่รักมันมันรู้นะไม่ใช่ใครจริงใจไม่จริงใจมันรู้นะมันมีสัญชาตญาณของมันอยู่ นับภาษาอะไรมนุษย์เนี่ยถ้าฝึกดีๆโอ้มันมีภาษาท่าทางมีภาษากิริยามีภาษา เสียงมีโอ้มันมีทุกอย่าง มันอ่านตัวออกถ้าอ่านตัวออกก็อ่านคนอื่นออกอ่านขาดแต่ประโยชน์ของการอ่านใจคนอื่นได้ มันก็ดีอย่างหนึ่งว่ามันทำถูกใจกันมันไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน มันไม่ได้จะทำให้เกิดความทุกข์ ไม่ต่อเวรต่อกรรมกันอีก เราจะเอาอะไรไปใส่ใจเขาแล้วมันจะนั่งอยู่ในหัวใจซึ่งกันและกันได้ นี่มันดีอย่างนี้ หลวงปู่ตัวเองอีกาคุยกันสองตัวก็เลยพูดขึ้นนะ ท่านก็ยิ้มยิ้มบอกอย่าไปเลยจ้าวัดมหาธาตุ อาหารการอยู่การกินก็เก็บใส่ตู้หมดแล้วหลวงปู่โตว่าอย่างนั้นถ้าจะไปก็ไปวัดโพเถอะ แต่ท่านก็เดินยิ้ม อีกาเลยบินไปวัดโพ ไม่ไปวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุก็ใส่ตู้ไว้หมด ไม่มีเศษอาหารไม่มีแล้วก็ทำความสะอาดเก็บใส่ตรงใส่ตู้ไว้หมดวัดโพมันยังมีหกมีเรี่ยราดมี วางไว้ในที่กลางแจ้งได้อยู่ หลวงปู่โตก็เลยบอก ท่านรู้อะไรจิตนั้นก็ทำอะไรก็บรรลุความสำเร็จ กับรัชกาลที่สี่เนี่ยลบกันมากนะ แต่ลบกันด้วยสติปัญญานะ ลบกันด้วยสติปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จิตรู้ใจเราเองนะทำจนรู้ใจเราเองเราก็จะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจใครทั้งหมดนั่นแหละ เราไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะให้รู้ใจตัวเองก่อนเนี่ยอ่านตัวเองให้ออกก่อนก็พอละ เวลามันเกิดความทุกข์ขึ้นเกิดความพอใจไม่พอใจเราจะทำยังไง ต้องตั้งสตินะที่เราทำอย่างนี้เราคือเราตั้งสติขวาเนาะซ้ายเนาะ ถ้าเราวางใจไว้ถูกส่วนนะมันมีสติถูกส่วนเมื่อใดก็ตามที่สติเข้มแข็งพอปัญญาสมาธิเราพอปัญญาเราก็จะเกิด ใจเราตั้งมั่นพอสมควรแล้วเราจะรู้จิตว่าอ๋อจิตนี่มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่จิต ใจนี่มันไหวไปไหวมานะมันไปโดดไปโดดมาอยู่ ไอ้ผู้รู้มันก็รู้อยู่อ๋อไอ้ผู้รู้นี่เองที่เราจะต้องทำให้มากเจริญให้มาก ภาวิตาพหุลีกตาการ เจริญสติเจริญผู้รู้อย่างนี้เราเรียกว่าเจริญมรรค เจริญมรรค เพราะฉะนั้นการรู้จิตรู้ใจเอาเองเราก็จะ มีหางเสือในการดำรงชีวิต มีพี่เลี้ยงในการดำรงชีวิต ที่ผ่านๆมาเราไม่ค่อยมีตัวช่วยเลยนะ ใช้ชีวิตไม่มีตัวช่วยเลยคิดเอาเลย คิดก็ทำเลยไม่มีอะไรกลั่นกรองแต่ต่อไปนี้เนี่ยทั้งคิดดีคิดชั่ว สตินี้จะเป็นผู้กลั่นกรองสมาธินี้จะเป็นผู้กลั่นกรอง อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรควรทำไม่ควรทำสตินี้จะเป็นคนจัดการให้หมดเลย ไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาจัดการให้นะ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์องค์ไหนพ่อแม่ไม่มีนะ สตินี้เองจะเป็นที่พึ่งเป็นธรรมมีอุปการะมากห้ามไม่ให้เราทำชั่ว คอยสนับสนุนให้เราเจริญสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นกุศล แล้วก็สตินี้เอง อบรมจิตนี้ ให้ถึงที่สุดให้บริสุทธิ์ได้ให้ขาวรอบได้ให้สิ้นทุกข์ได้ ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะโอ้ชีวิตที่ไหนมันจะทุกข์เนี่ยพวกเราคิดแต่เรื่องข้างนอกนะ แล้วคิดไปด้วยความไม่รู้เลยนะไม่รู้จิตด้วยนะคิดไปทำยังไงจะเป็นอย่างนั้นทำยังไงจะเป็นอย่างนี้ ทำยังไงจะไม่มันเป็นอย่างนั้นไม่มันเป็นอย่างนี้แต่เราไม่มีสติไปกลั่นไปกรองเลย ไม่ค่อยไปพัดไปคัดไป โบกให้มันไปทางที่มันถูกที่มันต้องที่มันจะสงบระงับที่มันไปสร้างปัญหาใหม่ โดยมากเนี่ยเราเอาขี้เป็ดไปเช็ดขี้ไก่นะแก้ปัญหาหนึ่งไปสู่ปัญหาหนึ่งแก้เรื่องหนึ่งมันไปตำเรื่องหนึ่งอยู่อย่างเงี้ย แก้ปัญหาเรื่องนี้เอาอันนี้มาเพื่อมันดีแล้วมันสบายอย่างนี้ เดี๋ยวก็สร้างปัญหาใหม่อีกแล้ว โอ้นี่ไม่ได้เรื่องแล้วไปหาใหม่อีก แสวงหาสิ่งใหม่อีกอันนี้ก็จะดีแล้วเว้ย ดีๆนะอย่างนี้มาดีแล้วไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็สร้างปัญหาเดี๋ยวก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นแหละ มันเป็นอย่างมันอย่างนี้โลกทั้งโลกมันเป็นอย่างนี้ถ้าเรามีสติเราก็จะเห็นโอ้ทุกอย่างอยู่ที่ใจนี่จริงๆเนาะ สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใจ ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์เอ่ย วันนี้เรามีแต่ความยึดมีแต่ความถือไม่เห็นใจไม่เห็นความคิด ไม่เห็นเจตนาพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าเจตดูก่อนภิกษุทั้งหลายหรือเธอทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานี้แหละความคิดนี่แหละเป็นตัวกรรมความตั้งใจเนี่ยเป็นตัวกรรม ตั้งใจดีเป็นกรรมดีรับผลดีตั้งใจไม่ดี จะต้องได้รับผลไม่ดี วางเสียทั้งความตั้งใจดีและไม่ตั้งใจดีนั้น เป็นนิพพาน สบาย เป็นสวรรค์นะเป็นสวรรค์น้อยๆนะ ค่อยๆฝึกค่อยๆปล่อยค่อยๆวางไม่ยากหรอกนะ มันเป็นของของเรามันมีอยู่ในใจเรา แต่พวกเราได้บ่นเสมอนะโอ้ยทำไมมันฝึกยากฝึกเย็นวะทำไมใจกูนี่เนาะ มันยากจัง กำลังเรายังไม่พอกำลังไม่พอ ศรัทธาความเชื่อมั่นเรายังไม่พอความภาคเพียรยังไม่ถึงที่สติมันยังไม่พอ สมาธิความสงบระงับมันยังไม่พอ ปัญญามันก็เลยยังอ่อนยังแออยู่เรายังละไม่ได้ยังตัดไม่ได้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเรา จิตใจเราจึงไม่สบายเราจึงไปสร้างแต่ปัญหาหาแต่เรื่อง <laughs> ห่างกันเรื่อง ไม่ว่าใครนะเหมือนกันหมดนะ ถ้าไม่ได้หลักนี้เนี่ยโอ้ยังห่างนะพวกเรา การงานของเรายังห่างนะ อย่าไปชื่นชมนะโอ้พระองค์นั้นเก่งนะองค์นี้เก่งนะมีบารมีนะทำตรงนั้นทำตรงนี้สำเร็จทำตรงนั้นโอ้ย บารมีเยอะจังไม่ใช่นะ นี่คนไหนที่ขัดเกลาตัวเองได้นะนี่อันนี้สุดยอดกว่า นี่ผู้มีบารมี สามารถเอาชนะทุกข์ได้สามารถไม่ลุ่มหลงกับความสุขทั้งหลายนี่เนี่ยคนมีบุญคนมีวาสนา วันนี้ถ้าเรารู้จักชีวิตรู้จักโลกตามความเป็นจริงอย่าคิดอะไรมากๆนะเราจะตายเลยนะ อยู่กันไปวันๆเท่านั้นแหละ อยู่กันไปผ่านพ้นวันพ้นคืนพ้นเดือนพ้นปีมาเนี่ยโอ้มันแสนดีแล้วนะ ทุกคนก็จะต้องตายจากกันตายจากทุกสิ่งทุกอย่าง จะเสียอะไรไปก็เสียไปเถอะแต่มันทำใจยากนะ อันไหนที่เรารักมากๆนะมันเสียไปโอ้ นานมากนะหลายปีนะ อย่าพูดกันเป็นเดือนนะพูดกันหลายๆปีนะ แต่ถ้าผู้มีสติไม่นานหรอกถ้าผู้มีสติรู้จักชีวิตตามความเป็นจริงไม่นาน ทุกข์มากแค่ไหนก็ไม่นานเพราะมันรู้ว่าตัวเองทุกข์เพราะอะไร อ๋อมันทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่นทุกข์เพราะว่ามันไปขัดกับธรรมะนี่ธรรมะมันเป็นของไม่เที่ยง เราอยากจะให้มันเที่ยงมันก็แม่งก็ทุกข์ตอนนั้นแหละของมันไม่เที่ยงจะไปให้มันเที่ยงยังไง ของมันเป็นทุกข์เราไปเห็นมันเป็นสุขมันก็เท่านั้นแหละมันก็เสร็จเท่านั้นแหละ ของมันเป็นอนัตตามันบังคับเอาไม่ได้เป็นใหญ่ไม่ได้ เอาดังใจเราไม่ได้มันเป็นของมันอย่างนั้น เนี่ยมันรู้อย่างนี้มันก็สบายแล้ว มันก็ตัดได้เร็วขึ้นมีวิธีการจัดการ ดูแลจิตใจตัวเองรู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวาง ดำเนินชีวิตต่อไปมันยังไม่ตาย รักษาใจให้ดีๆระวังระวังความอยากระวังความคิดของเรา ดูมันเห็นปุ๊บไม่รู้ปั๊บเลยว่าโอ้นี่พระอาจารย์บอกให้ดูตัวนี้นี่ว่า พิจารณาจิตตัวเองเฝ้าดูตัวเองตลอดเวลา มันไม่ใช่เรื่องลำบากเนี่ยคนไหนขาดสติมันก็โอ้มันก็คนเหมือนคนบ้าเหมือนคนตาย คนตายแล้วไม่มีสติ ร่างกายที่ไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวตัวพร้อมคอยปกป้องรักษาอยู่นั่นแหละตายแล้ว หรือ พวกเราเห็นจิตมันออกไปไหมแวบออกไปเราเดินอยู่มันก็แวบออกไปมันไม่สนใจร่างกายเลยว่ากายกำลังเดินอยู่ นั่งๆอยู่นี่กำหนดลมลองกำหนดลมเลยโอ้หายใจเข้าโธหายใจออกดูบ้างก็ได้ หรือจะพองหนอยุบหนอดูที่มันจะอยู่ไหม อยู่ไหมเราอยากให้มันอยู่มันจะอยู่ไหมบังคับเอาได้ไหม มันไม่อยู่หรอกเดี๋ยวมันทิ้งร่างกายนี้ไปแล้วนู่นแวบไปไหนไม่รู้ ไปหาอดีตไปหาอนาคตไปหาลูกหาเต้าหาสามีภรรยาไป วิ่งไปหาหน้าที่การงานไปคิดถึงคนนั้นคนนี้ มันทิ้งตัวเองไปเลยนะ คนนั้นที่ไม่รู้สึกตัวทั่วพร้อมคนนั้นกำลังไม่มีบุญบุญกำลังจะหมดแล้วนะ คนในรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่รู้กายรู้ใจที่เป็นปัจจุบันปัจจุบันนี่แหละนี่แหละผู้มีบุญ นี่แหละผู้มีความสุขนี่แหละผู้นี้แหละจะมีบารมีต่อไปผู้นี้แหละที่จะพ้นจากความทุกข์ ไม่งั้นเราปล่อยจิตปล่อยใจเราฟุ้งไปตามรูปตามรสตามกลิ่นตามเสียงตามสัมผัส ตามความรู้สึกนึกคิดของเราเอง ถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันสบายมันสิ้นทุกข์โอ้ยบัดนี้มันสิ้นทุกข์แล้วไม่ต้องมาฝึกกันแล้วไม่ต้องมาปฏิบัติแล้ว ไม่ต้องมาสวดมนต์จนตาสวดตาดุลแบบนี้ก็ได้ <laughs> ที่เราต้องฝึกมากๆเพราะว่าเราขาดสติมาก ขาดสมาธิมากเราถึงมาพอกมาพูนมาเพิ่มมาเติม อย่าไปอะไรมันมากอย่าห่วงอะไรอย่าเอาอะไรวันมันเดี๋ยวค่อยไปสู้กับมันใหม่นะพวกเรา พระเณรก็เหมือนกันถ้าสลัดออกมาแล้วสัทธาอาคารสมาอากรคาริยังปัปปจิตา เราเป็นบรรพชิตเป็นนักบวชแล้ว ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว อะไรที่มันเป็นเรื่องของบ้านของเรือนของชาวบ้านชาวเมืองเขาทำไม่ต้องไปทำมัน อย่าไปยุ่งมันอย่าปล่อยจิตปล่อยใจไปคลุก ไม่ใช่ผู้บวชอยู่2 พรรษา3 พรรษาใจก็ไปวิ่งเล่นอยู่ในบ้านกับญาติกับโยมนะ ไปขี้ถือเรื่องเขาเขาอยู่ในบ้าน เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้วิ่งไปบริษัทเก่าโรงงานเก่า <laughs> วิ่งไปหาเรื่องของเรา ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วนะ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์โลกนะ จิตนี้ต้องเฝ้าดูมันเมื่อเห็นมันก็รีบจัดการซะรู้จักกับมันซะ รู้แล้วมันก็หลุดแล้วรู้แล้วมันก็วางแล้วไม่ต้องไปพยายามอะไรกับมันหรอกรู้เฉยๆรู้ว่าใจมันคิดมากก็รู้ความคิดโอ้ดูความคิดมึงไปมึงไป มึงจะไปตรงไหนมึงไป ดูมันสิมันจะไปถึงไหน ตั้งสติดูมัน โบราณเห็นว่าเราดูแล้วมันดูยากนี่เลยให้กำหนดเลยคิดหนอ คิดหนอดูความคิดไปกำหนดไปต้องลิ้นปี่แล้วคิดหนอคิดหนอ ฟุ้งหนอฟุ้งหนอดีใจหนอเสียใจหนอ โกรธหนอโกรธหนอมันโกรธยังไงความโกรธนี้มันเป็นยังไงเป็นเราเป็นเขาดูสิอย่าไปวิ่งหนีมันนะวิ่งหนีมันจะไม่เห็นมัน มันมาสอนแล้วอาจารย์เรามาสอนแล้วนะ กายเวทนาจิตธรรมหรือกายกับใจสองอย่างนี้แหละมันสอนเราอยู่ตลอดเวลา รู้จักมันซะเราจะได้เข้าใจมัน จะได้เข้าใจตัวเองจะได้ไม่ต้องมาบ่นไม่มีใครเข้าใจกูเลยไม่มีใครเห็นใจกูเลย มันจะเปลี่ยนยังไงเรายังไม่เคยเห็นใจตัวเองเลย ดูใจตัวเองให้มันขาดให้มันทะลุนะทำไมไอ้นั่นใจดำกว่ากูเหลือเกินไอ้นี่ใจดีไอ้นี่แย่กว่ากูเหลือเกิน เรายังไม่รู้ใจเราเราเอาให้รู้แจ้งในจิต แล้วเราจะไม่ต้องขาดสิ่งไหนอีกแล้วไม่ต้องเติมอะไรเข้าไป สบายสงบระงับจิตเห็นจิต เมื่อมันไม่คิดอะไรก็กำหนดไปกำหนดพุทกำหนดโธกำหนดพองกำหนดยุบไปมันคิดปุ๊บมาดูความคิดวางพองวางยุบวางพุทวางโธไว้กัน สังเกตดูความคิดด้วยกัน ดูไปหยุดกึกทันที อย่าไปห้ามมันมันเรื่องของมันเราตั้งใจจะดูมันเฉยๆไปก็รู้อยู่ก็รู้เห็นมันจะชัดเจน จิตมันก็จะสบายใจก็จะผ่อนคลายสงบ เราไม่ไปแทรกไปแซงมันไม่อยากให้มันไม่คิดหรืออยากให้มันคิดไม่ต้อง เป็นหน้าที่ของมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่เราก็รู้จักมันนะรู้ให้มันหมดรู้ให้มันหมด ใจเราก็รู้มากขึ้นมากมากขึ้นเราก็จะปล่อยได้มากขึ้นวางได้มากขึ้นความสงบมันจะเกิด สติปัญญาก็จะดีขึ้นทุกขณะทุกขณะทุกขณะ เราก็จะวางมากขึ้นมากขึ้นเบา จิตใจเราอิสระจากเรื่องสุขเรื่องทุกข์ อิสระจากเรื่องดีใจเสียใจเรื่องผิดเรื่องถูกเรื่องดีเรื่องชั่วทั้งหมดว่าง อยู่ตรงกลางพอดีทุกอย่าง ไม่มีใครไปอยากให้มันอะไรมันไม่ดีหรอกนะ ทำไมเราจัดการเราเองไม่ได้ นั่งอยู่นี่เราก็อยากร่ำอยากรวยอยากหล่ออยากสวยอยากดี อยากมีปัญญาอยากบรรลุธรรมทำไมมันไม่เป็นนะ มันจัดการไม่ได้มันต้องสร้างเหตุปัจจัย มันบังคับเอาได้แบบเราคิดว่าเราอะไรอะไรก็เป็นของของเราเราเป็นมันมันเป็นเรา ทำไมไม่บังคับเอาล่ะ พรุ่งนี้เอาเงินนะพรุ่งนี้หาเงินมาให้ได้สัก100,000นะ พรุ่งนี้ได้สัก10,000นะทำเอาได้ไหมบังคับเอาได้ไหม ไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยไม่ได้ ฉะนั้นพวกเราอย่าไปบังคับอะไรมันทั้งนี้ทั้งหนาเลย เป็นผู้รู้ดีกว่าจะได้ตื่นจากความลุ่มความหลง หลงเจ้าของหลงกายหลงใจตัวเอง จะได้ตื่นจะได้เบิกบาน พวกเรานี่ลืมตาอยู่มันก็หลับนะ สติปัญญามันหลับจิตมันหลับ ยิ่งหลับตายิ่งหลับไปใหญ่เลยทีนี้ มันหลับภายใน คำว่าตื่นเนี่ยตื่นด้วยสตินะมีสติมีตัวผู้รู้มันตื่นถึงจะเบิกบานรู้จักธรรมชาติธรรมดาของโลกให้หมดเลย นั่นแหละเราถึงจะเบิกบาน ไม่งั้นเราก็ไม่เบิกบานหรอกหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่เนี่ยคิ้วจรดกันอยู่นี่แหละ หน้าหงิกหน้างอนะหน้าเงาเป็นม้าบักดุกอยู่นี่แหละ ไม่สบายใจสักทีมันไม่แช่มไม่ชื่นไม่เบิกไม่บาน ไม่มีความสุขเลย ใครอยากจะใกล้เลยนี่ ใครอยากจะมาใกล้ใครอยากมาคุยด้วยไหมคนที่มันทุกข์ๆเศร้า ใครจะมาใกล้หรือเปล่า ไปค้าไปขายมันจะดีไหมไปตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเนี่ยแต่ถ้าสดชื่นไปด้วยความมั่นใจนะโอ้ไปติดต่ออะไรก็สำเร็จนะ ค้าขายก็ดีทำงานก็ดี ไอ้นี่เราทุกตาขวางไปหมดนะมองใครก็ไม่เต็มตานะ ไม่กล้ามองหน้ากันต้องหลบหน้ากันหลบตากันนะ มันเครียดนะมันเครียด มีความไม่สบายใจบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา สติมันไม่พอที่จะละจะปล่อยจะวางเราเลยต้องมาฝึกกันทุกๆวัน